ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม <laughs> ยามมื้อเช้ามาบ่าวมีเป็นกังวลเหลือเกินเกี่ยวกับฟาร์มหนูบ่าวมี ลมแห้งพี่น้องเมื่อวานหลังจากฝนตกลมแห้งแต่ว่าน้ำอยู่ในไฮ่นาบ่มีจักเม็ด น้ำอยู่ในไฮ่นาบ่มีจักเม็ด เหลือเสือ เบิ่งเอาคันที่ว่าบ่าวมีตัวแต่ว่าแบบนี้ดีบ่ก็ดีเฮาสิได้ว่านข้าวว่านน้ำกันซะเลยพี่น้องผมขนาดฝนเฮ่เฮ่พี่น้องเอ้ย ยังมีแต่ซ้ำนี่นี่บ่มีน้ำเลย บัดที่นี่คุณยายบอกว่าคุณยายเอาฝามาปิดให้ฟาร์มหนูบ่าวมี ฝาเปิดอยู่4-5ฝาว่าซั่น5ฝานี่หมายถึงว่าปิวออกเลยพี่น้องหมายถึงปิวออกจากฟาร์มเฮาเลย สงสัยว่ามันสิครบบ่หนูบ่าวมี เอาบ่นี่มี2ตัวครบ บ่เป็นหยัง อันนี้ก็ปิวออกว่าซั่นครับนี่อันนี้ก็ปิวออกพี่น้องเอ้ย4ตัวครบบ่ ครบแสดงว่ายังหักกันอยู่นี่ อันนี้ก็ปิวออกอันนี้2ตัว เอาคือมี4ตัวอีก4ตัวพี่น้องคันว่ากัน4ตัว เอาครบ โอ้ยน้ำมันกินคือมัน ไอ้นี่วะแปลก เอาไอ้นี่2ตัวพอพันแม่พันอยู่ครบครับพี่น้องผม อันนี้เด้หนูเฒ่า หนูเฒ่าตัวนี้ครบบ่ ครบพี่น้องผม ครบเนาะครับเนาะ เอา ฟังนี่2ตัว ครบบ่ครบจอมเชียร์อาหารเล่นครบครบอ่ะ มาถึงบ่อสำคัญพี่น้องบักหางยาวเฮาพระเอกของเฮาปิว ออกไปเลยคือบ่อนี่ปิวออกไปเลยพี่น้อง มาลุ้นกัน ยายปิดไว้ยายบ่ฮู้ว่ามันออกบ่ออก ก็อย่าให้ออกเพราะว่าหนูหางยาวกับหนูต้องขามันโดดสูง สาธุสาธุสาธุอยู่ โอ้ย โอ้ยพี่น้องหนูข่อย หายพี่น้องผมบักหางยาวบ่าวมีเสียแล้ว บักหางยาวบ่าวมีเสียแล้ว เสียแล้วพี่น้อง ไปอาดลาดเลยเพราะว่าอันนี้มันเพิ่มออกไปทิมอยู่อันขี้ดินผุนหน้าครับนี่ <laughs> หนูหางยาวพระเอกของงานเขาเสียแล้วเอาบ่อนี่เลย ปิวออกคือกันว่าสั่น บ่อนี่หนูน้อยยังย่างอยู่ดีนี่ นี่ นั่นบ้ามีสงสัยว่าหนูพิการตัวนี้สิเป็นหนูแม่พี่น้องนี่ นี่นั่น บ้าวดี บอกว่าหนูผู้ รับผิดชอบเอาเด้อบ้าวดีเจ้าจะต้องมา แยกคอกให้ข่อยได้แนวนี่ โอ้ตัวนี้ละตัวแม่คักๆเรามาที่หลัง โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนูบ่าวมีออก บักหางยาวอยู่คอกนี่ออกแล้วพี่น้องผมสวย สวย อันนี้เลย อยู่ดีสบายพี่น้อง อยู่ดีสบายกัน บ่ต้องเปิดแฟลชก็ได้หรอกพี่น้องเนาะก็เห็นอยู่มันก็บ่มักแสงปานใด ห่วยห้าตัวดิห้าตัวตัวหนึงออกไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้บ้ามีขาดทุนอย่างเดียวเลย บ่มีกำไร อันนี้9ตัว10กับแม่ บ้ามีก็เลยเอาอาหารไป2ถัง เอาละเอาตามมีตามเกิดแล้ววะบาทนี่เศร้า เฮ็ดหยังก็บ่ลุกบ่ขึ้น อันนี้อยู่ทั้งแม่ทั้งลูก อย่ามาห้องอารมณ์บ่ดี อันนี้หนูเผือกเข้า หนูเผือกเข้ายังอยู่ดีครับยังอยู่ดีพี่น้องยังอยู่ดียังอยู่ดี กินมันไปแล้ว หนูเผือกเข้ายังอยู่ดี อันโอ้ยแตกเลยพี่น้อง อันนี้แตกเลย โอ้ ยนายเด้ แตกมุนบัด มันอุ้ยปุ้ย สอบเขายัง โอ้ โอ้ สามตัวสามตัวยัง เชียร์แตะหัวอาหารออกบัดจักสิเอาเงินใส่มาซื้อให้กิน ขัวใส่บุญของไฟให้เบิดซะบ่ถึงสามตัวยัง น้ำยัง สี่ตัวยัง เอาเป็นว่า เสียอยู่ เสียบักหางยาวตัวเดียว มันออกไปหยัง เลี้ยงดีดูดีให้ แนวกินทุกอย่าง โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้ามีปวดหัวใจเด้ เฮ็ดฟาร์มหนูลงทุนไป 20,000 กว่าบาท แบบว่าเย็บยืมข้าเจ้ามาพร้อม ก็ยังบ่เหลือบ่ได้ให้บ้าวแห้งได้อย่างยากเสื้อระบักหางยาว ไปซะแล้ว ไปซะแล้วพี่น้องผม โอ้ยเนาะ โอ้ยเห็นอกเห็นใจกันเลยเดี๋ยวสิเอาน้ำเติมไว้สักยามมื้อเช้านี่ก็แล้วดอก ก็สิได้แยกหนูออกมาไว้เท่าแล้วพี่น้องกันวางซั่น ดูแลดีๆ ถือผ้าอายฝนแสดงว่าแม่นอีหลีนั่นแหละครับนี่ถือผ้าอายฝนนี่หัวอาหารไอ้นี่เบิดเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บักหางยาวบ่าวมี ขออนุญาตพักกล้องแค่ข้าวเติมน้ำให้หนูก่อนครับ เอาว่ามีได้ใส่น้ำให้เบิดคูบ่อแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย เจ็บปวดหัวใจแต่เช้าครับพูน ลากปะกันลากไปอยู่ไกลปันไดก็ลากไป บ่ได้เห็นหัวใจเขาเลยอันนี้สองมือต่อเทียบ่าวมีอาหารสิบ่เจียคู่มือแล้วพี่น้อง สิเจียสองมือต่อเทีย โอ้ยหนูก็บ่เป็นใจ ที่โตยังอยู่ดีนอนอยู่เติมแตะน้ำไว้แล้วพี่น้องข้อขี้ดื้อหมู่นี่ ให้เปลี่ยนน้ำให้อันคันใดมันสกปรกครับบ่าวมีก็เปลี่ยนน้ำให้คือจังเนี่ยสองตัวดื้อๆเนี่ยบ่าวมีขายกินแน่นอนบ่จงดอก ฉี่ใส่ตาฉี่ใส่ตะโบกน้ำโดยบ่ได้คิดใส่หัวใจเฮาเลย บักอันนี้ก็โหดบาดนี่ บักอันนี้บักพ่อพันธุ์ใหญ่นี่ก็โหดขี้ดื้อเคี่ยอาหารถิ่มบ่ยอมผสมพันธุ์ตัวแม่ตัวนี้ก็ได้ บ่าวมีว่า มันเป็นประสบการณ์นะครับซึ่งบ่าวที่มันก็บอกอยู่ เลี้ยงแรกๆอย่าไปคิดอีหยังมันหลายว่าซั่นตัดใจขายได้ก็ต้องขายว่าซั่นมันสิขายได้จังไดเพราะว่า มันยังน้อยอยู่ถ้าว่าคันแยกมาผสมพันธุ์แท้ๆมันก็เหลือบ่พุ่นล่ะพี่น้องแต่ บ่าวมีว่าอยากเลี้ยงลองให้ตัวละมันเป็นกิโลนะขี้ไล่ก็ขายตัวนึงจัก200จังซี่นะพี่น้องก็คิดว่าบัดเทียมันออกได้ก็สิให้ท่านปลัดกดตัวนึงตัวละกิโล5กิโลก็5ตัวเลย ว่าสัญญามมีบุญมีงานผู้ใดฮือ ว่านเขาว่านน้ำเจียวเขาเจียวน้ำเพิ่นอยากกินขัวหนูเฮากับขัวได้พี่น้องบ่มีปัญหา ขัวสู้พี่สู้น้องกินสะอาดสะอาดอยู่ดอกกับบ่เสียดายหัวมันละพี่น้องถือว่าเฮาเลี้ยงอย่างน้อยๆเฮาก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันจังซี่บ่แม่นว่าบ่าวมีอวดโอ้ฟาร์มหนูบ่าวมีบ่แม่นบ่แม่นเด็ดขาดเสียแล้วบักหางยาว เดี๋ยวสิลองเอา เนี่ยเอามาห่างเบิ่งว่าสิ อยู่บ่เพราะว่าเที่ยวแรกที่เฮาได้ก็คือเฮาห่างยุบปากไอ้บ่ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ